สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ หาสาระยืนยังเซนะครับผม เมนูยามดึกครับผมประมาณสามทุ่มได้ครับ อันนี้คือ เมนูยามดึกนะครับ มีหนึ่งเมนูจะนำเสนอนะครับ ไข่ ไมโครเวฟครับผม ติดตามชมครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน หรือว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหน ติดตามครับผม นี่นะครับ นี่ก็คือ ทำการ เฉาะไข่ก่อนนะครับ เฉาะไข่บ้านผมเรียกตอกไข่นี่ครับ แฟนผมก็ทำการตอกไข่ครับนั่นเวลาสามทุ่มนะครับนี่ครับ นี่ หิวนะครับ เกิดนอนไม่หลับกระสับกระส่ายประมาณนี้ครับ ก็ สไตล์หิวหิวหน่อยๆ <laughs> ก็เลยจัดไข่ไมโครเวฟครับผม นี่มีไข่แล้ว อันนี้คืออะไรวะ ว่า ซอสเหรอ ใส่ซอสด้วยเหรอวะ อืม นี่ครับ ก็ทำการ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ ซอส
น้ำปลาสองช้อนสองช้อน
น้ำปลา สองช้อนนะครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ครับ ใส่เยอะร่วงเยอะนะครับ <laughs> เปล่าครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับผม นี่ ผงนัวครับผม ทำการตีไข่นะครับปึ๊บ ดูการตีซะก่อน นี่ มีการเน้นตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับ ทำการตีไข่ฟืบ ต้องตีละเอียดไหม อืม นี่ครับ ผมเป็นอย่างเดียวคือเจียวครับ เจียวกับกิน
เติมน้ำ
<laughs> แล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ เฟิบ
พอ
พอประมาณนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย อันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้นะครับผม
ใส่ไมโครเวฟ
แล้วก็เอามาใส่ใน ตู้ไมโครเวฟของเรานะครับ นี่ครับ ฟืม นี่ครับผม ทำอะไรเสียบปลั๊กเหรอ นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรปิดนะครับ นี่ ใส่ไปเรียบร้อย กี่นาที
สักเจ็ดนาทีก่อน
สักเจ็ดนาทีนะครับ
คอยดู
รอดูนะครับผม ติดตามครับ นี่นะครับ นี่ไมโครเวฟก็ ทำงานไป เวลาก็ นี่ครับ
สามนาที
สามนาทีครับ เหลืออีกสามนาทีนะครับ สามนาทีไมโครเวฟ เร็วเหมือนโกหกนะครับผม <laughs> ติดตามครับ นี่นะครับ นี่ก็เกือบจะได้เวลาแล้วนะครับ ว้า ได้เวลาพอดีครับ ปัง นะครับ อ่า นี่ นี่ครับผม ลักษณะตา เอาออกมาดีกว่าอ้วน โอ้ย ร้อนร้อนร้อน นี่ครับ นี่ครับผม ฟืบ นี่เป็นยังไงบ้างครับไข่ไมโครเวฟครับผม อืมหน้าตาเด้งดึงนุ่มๆหน่อยนะครับนี่ครับ ลองชิมดูครับว่าจะอร่อยหรือเปล่า ไข่ ตุ๋น แบบไข่ไมโครเวฟครับผม <laughs> นี่ครับนี่คือไข่ไมโครเวฟนะครับ ลองชมนะครับว่ามันจะอร่อยไหม แม่งร้อนมาก <laughs> ร้อนมากนะครับเนี่ย นี่ครับ ไข่ไมโครเวฟ โอ้โห <laughs> ร้อนครับ ที่อันนี้คือไม่ไม่ไม่ใช่อะไรนะครับคือร้อนมาก เดี๋ยวครับ อีกทีหนึ่ง เด็ดครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำหรืออยากทดลองทำวิธีแบบเวฟแบบผมนะครับไข่ไมโครเวฟครับผม ทำกันได้นะครับผม กดกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหาสาระยืนยังเซด้วยครับขอบคุณมากครับ